สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมีนลัคนามีนประจำปักแรกของเดือนมิถุนามาดูกันขอไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนจ้ะสามถ้วย ให้ดูกัน จริงๆพลังงานของสามถ้วยเนี่ยนะคะ เป็นภาวะของพลังงานที่ คุณมีความคิด หรือการกระทำอะไรบางอย่าง ที่คุณสามารถเปลี่ยนจากเรื่องของเรื่องร้ายๆกลายเป็นเรื่องดีได้ด้วยตัวคุณเอง ไพ่สามถ้วยเป็นการเฉลิมฉลองก็จริงแต่ภาวะนึกคิดของการเฉลิมฉลองตรงนี้คือคุณสามารถที่ถึงแม้ว่าคุณมีเรื่องทุกข์อยู่มีเรื่องภายในใจอยู่ซึ่งมีเนี่ยเดี๋ยวจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นมีแต่ไพ่สามถ้วยเป็นภาวะที่ช่วงนี้คุณจะอาจจะมีการแบบติดเพื่อน เพื่อนเป็นยาใจให้กับคุณ หรือสังคมรอบๆข้าง เป็นสิ่งที่ทำให้คุณก้าวต่อไปจากสิ่งที่คุณเจออยู่ปัจจุบัน นะคะ คุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีมีนลัคนามีน Temperance ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู แล้วก็ The Sun เห็นไหม สองไม้เท้า เอาสิ่งที่คุณเจอมาก่อนนะ คุณเจอความสัมพันธ์ที่ไม่มีอะไรชัดเจนคนคนนี้ทำทุกอย่างตามอารมณ์ของเขา ซึ่งตัวคุณเองได้ไปสุดทางกับคนคนนี้แล้ว มันสิ้นสุดแล้วมันสิ้นสุดที่คุณรู้นิสัยใจคอรู้ไส้รู้พุงเขาจนหมด เป็น The Sun คุณพบทางออกแล้วของปัญหาของความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นคุณเห็นทุกๆอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วว่าคุณเจออะไรมันเป็นความสัมพันธ์ที่เจออะไร บางคนคุณไปคบกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วโดยที่คุณไม่รู้ตัวอันนี้ในบางท่านบางคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ปลดล็อก นะคะปลดล็อกเลยว่าโอ้ มันควรจบเท่านี้พอเท่านี้ดีกว่านะคะแต่ส่วนในกรณีบางท่านบางคนคือ คุณเข้าใจกับสถานการณ์ที่มัน เกิดขึ้นณปัจจุบันพูดง่ายๆเพราะว่าคนคนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะ มีอะไรที่ทำลับหลังเราหรืออะไรบางอย่าง แต่ที่ผ่านมา อันนี้สำหรับคนที่คุณไปจับได้ก่อนนะว่าเขามีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยแต่ที่ผ่านมาคนคนนี้ก็ทำอะไรบางอย่างเพื่อทดแทนให้คุณมีความสุขมาโดยตลอดนะคะส่วนเรื่องความสัมพันธ์ทั่วไปที่เกิดขึ้นคือคุณเองพยายาม balance จิตใจของตัวคุณนั่นแหละ เลยทำให้สถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้มันคงที่แล้วมันโอเคและเขาคนนั้นก็ยังโอเคแล้วก็รักคุณยังอยู่กับคุณตรงนี้ ไพ่เก้าถ้วยมันเป็นภาวะที่มีเรื่องความรักความสัมพันธ์ของการคบซ้อนมีคนอยากจะวิ่งเข้ามาหาคนของเรามากตลอดเวลาคุณมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้ นะคะเป็นปัญหาที่คุณอาจจะจัดการอะไรไม่ได้เลย แต่คุณรู้ว่าสุดท้ายคุณมาสุดทางแล้วแค่นี้เนี่ย สองไม้เท้ามันมาสุดทางแล้วแค่นี้แต่คนคนนี้แต่คนที่คุณคบอยู่คุยอยู่เนี่ยเขาพยายามรักษาความสัมพันธ์เอาไว้คุณก็เลยรู้สึกว่า งั้นพอใจแค่จุดนี้แล้วกัน พอใจที่จะเป็นอยู่ตรงนี้จุดนี้ก็พอขอแค่เขาดีกับเราเขาเข้าใจเราเขาอยู่กับเราข้างๆนะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีมีนลัคนามีนบ้าง ถ้าคุณเคยมีแฟนแล้วแฟนคนนี้หรือคนที่คุณคบคนนี้ใช้คำนี้แล้วกันเคยนอกใจคุณเคยทำผิดพลาดอะไรบางอย่างตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก็คือเขาเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาคิดว่าเขาอยากจะลองรีสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่งลองทำสิ่งใหม่เพื่อคุณดูบ้างแต่เขาจะไม่กลับไปพูดในเรื่องเก่าเลยไม่แก้ไขและไม่แก้ตัวในเรื่องเก่าทั้งสิ้นที่ผ่านมา เขาจะทำสิ่งใหม่เพื่อทดแทนสิ่งเก่าแค่นั้นเองที่เขารู้นะคะเขารักคุณไหม เขาผูกพันกับคุณค่ะ มีความรักให้อยู่ไหม ความผูกพันมาแรงมากเลยประโยคนี้แล้วกันเขาผูกพันกับคุณมากๆเขารู้สึกเขาผูกพันกับคุณมากๆผ่านอะไรกันมาถึงแม้จะเป็นระยะสั้นระยะยาวเขารู้สึกว่าเขามีความผูกพันอะไรบางอย่างกับคุณมากๆนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ไพ่สี่ดาบ โห The Death มันให้คุณเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ คุณอาจจะไปเห็นอะไรบางอย่าง ที่มันจะเป็นเหตุทำให้ปัจจัยของความสัมพันธ์ของคุณนี้มัน จบลง เลิกลา นะคะเนี่ยมันจบลงและเลิกลาแต่เขาจะตามคุณกลับมาจะตามคุณกลับมาอันนี้ขออีกนิดนึงในกรณีบางคนเป็นครอบครัวก่อนนะ จะมีลูกหรือบุตรหลานเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาผู้คุณจะทะเลาะกันในเรื่องของถ้ามีมือที่สามมาวนเวียนอยู่ก็คือคุณจะไปเห็นเขากับคนนั้นทำการกระทำอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่พอใจอยู่ด้วยกันคุยกัน นะคะมันก็เลยทำให้คุณเลือกที่จะจบแต่จบคนนี้จะกลับมาตามคุณ นะคะถ้าไม่มีลูกด้วยกันก็คือเขาจะกลับมาตามคุณเองนั่นแหละนะคะถ้ามีลูกก็คือลูกจะช่วยสานสัมพันธ์ให้เรื่องนี้กลับมาดีขึ้น จำการกลับมาการที่เขาไปตามคุณเนี่ยการกลับมาของเขาเขาจะไม่มีการแก้ตัวอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการให้คำตอบกับสิ่งที่คุณสงสัยทั้งสิ้น แต่เขาจะดึงคุณกลับมานะคะดึงคุณกลับมาตามคุณกลับมาไปตามคุณกลับมาใช้วิถีทางหลายๆอย่างเพื่อตามคุณกลับมา อ่ะประมาณนี้แหละดูเรื่องงานกันบ้างจ้ะเรื่องงานชาวราศีมีนลัคนามีนนะ Master of Pentacles The Devil ค่ะ สี่ไม้เท้าMaster of Pentacles บางคนเอาข้อแรกก่อนนะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานธนาคารหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับบัญชีเกี่ยวกับการเงินก่อนนะคะ มีภาวะที่คุณอาจจะต้อง มีเกณฑ์ผิดพลาดให้ระวังผิดพลาดเพราะเรื่องของอารมณ์ของตัวเองเนี่ยแหละเรื่องตัวเลขก็ต้องระวังนะคะ ลูกน้องบุตรหรือบริวารมีส่วนที่ทำให้เกิด ลูกน้องหรือบริวารมีส่วนที่ทำให้การงานตรงนี้สะดุดหรือคนอื่นที่มีเพื่อนร่วมงานหรือต่างๆมีส่วนให้งานของคุณสะดุดต้องระวังนิดนึงนะคะ บางคนคุณอยู่ในตำแหน่งที่สูงอ่ะ มีเกณฑ์ที่โปรเซสงานอะไรต่างๆมันจะมีการติดขัด นะคะติดขัดอะไรต่างๆเพราะว่า มีผู้บังคับบัญชาการอีกสายงานหนึ่งหรืออะไรต่างๆเอาเป็นว่า มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับ ผู้ใหญ่ในที่ทำงานด้วยเรื่องของอารมณ์เรื่องงานของเราเนี่ยแหละ นะคะ ก็ต้องระวังประมาณนี้ คนที่ตกงานมีเกณฑ์จะได้งานไหม มีแต่เป็นงานที่คุณไม่มี passion เลือกเอาการเงินจ้ะ มีเงินใช้มีเงินจ่าย กรณีแรกกรณีที่สอง ใครรอเงินก้อนมีโอกาสจะได้เงินก้อน แต่เงินก้อนนั้นพอเข้ามาปุ๊บ มาเคลียร์ค่าใช้จ่ายหมดเลย <laughs> ไม่มีเก็บ ใครยืมเงินเราไปจะกลับมาคืนเอาเงินมาคืนเรา นะคะ โชคลาภมีไหมไม่มี โอ้โหแรงมาก คนโสดจ้ะชาวราศีมีนลัคนามีน The Tower โอ้กระทันหันเกิดอะไรขึ้น คนที่เคยทำร้ายคุณจะกลับมา อุ้ยไม่ใช่แบบนี้ งูพิษล้อเล่น คนที่เคยทำร้ายคุณจะกลับมา จะพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ปักปามเขาใช่ไหมเอาเป็นว่าคนที่คุณรู้สึกดีกับเขามากๆจนทำให้หัวใจคุณเจ็บเขาจะกลับมา จะกลับมาในรูปแบบไหนค่อยว่ากันไปแล้วแต่ผืนดวง แล้วแต่ผืนดวงของคุณนะคะแต่เอาเป็นว่าจะกลับมาอาจจะกลับมากดไลค์กดแชร์เอ้ยกลับมากดไลค์ให้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอาจจะทักมานิดหน่อย อาจจะกลับมาตัวเป็นๆแล้วแต่ผืนดวง ต่อไป สถานะไม่ชัดเจน สี่เหรียญรักตัวเองเป็น รักตัวเองไว้ก่อนรักตัวเองเอาไว้เป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ตรงนี้ ประโยคนี้พูดชัดมากแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีกก็คือว่า คนคนนี้จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอ้าวเขารักตัวเองว่ะเราก็ต้องรักตัวเองสิ ใช่ไหม อาจจะได้เห็นตัวตนอะไรของเขาบางอย่างในปากนี้ค่ะ คุณค่อยไปคิดตัดสินใจชั่งน้ำหนักเอาว่าจะเอาไงต่อเขาแล้วกัน คนมีคู่นะคะ Justice ค่ะบางท่านคือชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ Son of Wands เจ็ดดาบ กรณีแรกก่อนนะชาวราศีมีนลัคนามีนสำหรับคนมีคู่คนที่คุณทำเรื่องหย่าร้างหรืออะไรต่างๆ ทุกอย่างมันจะคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะอันนี้ในกรณีแรกก่อนแล้วกันนะ เอากรณีที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะช่วงนี้คุณจะใช้อารมณ์กันบ่อยมากอยู่ๆจะพิพากษากันด้วยของ พิพากษากันโดยไม่มีเหตุผลต้องระวังมากๆมันมาคู่เจ็ดดาบ นะคะในช่วงนี้คุณอาจจะไปเจออะไรบางอย่างเป็นอดีตเก่าๆแล้วก็เอากลับมาทะเลาะกันนะคะต้องระวัง ไปเจอเรื่องราวอดีตต่างๆแล้วเอาเรื่องราวอดีตมาทะเลาะกันนะคะก็ต้องระวังนะโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครสนใจดวงส่วนตัวอะไรอยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะคะโอเคขอบคุณมากสำหรับการติดตามโชคดีสวัสดีค่ะ